สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกับเรื่องหนึ่งนะครับเป็นประเด็นร้อนๆเลยที่เพิ่งเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ไม่นานนี้เอง
สวัสดีค่ะ เรื่องดราม่าใช่ไหมคะ ที่ว่าด้วยการเคลมวัฒนธรรม
ใช่ครับ ระหว่างชาวเน็ตไทยกับกัมพูชา ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากละครดังบ้านเรานี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทความที่เขาพูดถึงเรื่องนี้โดยตรงเลยนะ หลักๆ ก็เกี่ยวกับละครพีเรียดเรื่องใหม่
ใจขังเจ้า
ใช่ครับ ใจขังเจ้าที่ณเดชน์คูกิมิยะกับพายรินรดาแสดงนำแล้วก็มีการโยงไปถึงเรื่องฮิตๆอย่างบุพเพสันนิวาสด้วย
อืม ค่ะ เข้าใจแล้ว
วันนี้เราก็จะมาลองแกะกันดู ว่าเอ๊ะ เรื่องราวมันเป็นยังไง ใครเคลมอะไรกันแน่ แล้วตอบโต้กันยังไงบนโซเชียล แล้วก็มุมมองจากสื่อดังๆ โอเค
ค่ะ มาเริ่มกันเลย
ครับ เรื่องมันเริ่มจากที่มีชาวเน็ตทางฝั่งกัมพูชาครับเขาออกมาโพสต์
ค่ะ
บอกว่าพวกชุดหรือว่ารอยสักที่เห็นในทีเซอร์ละครใจขังเจ้าเนี่ย จริง ๆ แล้วแบบว่าเป็นของกัมพูชานะ ไม่ใช่ของไทย
อ๋อ คือเริ่มจากตรงนั้น
ใช่ครับ แล้วเรื่องมันก็บานปลายไปหน่อย มีการดึงบุพเพสันนิวาสเข้ามาเกี่ยวด้วย ว่าแบบมีการเอาวัฒนธรรมไปใช้เหมือนกันทำนองนั้น
อืม ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือพอมีการเคลมปุ๊บเนี่ย ฝั่งชาวเน็ตไทยก็ตอบโต้ทันทีเลย
ครับ ครับ
มีการขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดกัน อย่างประเด็นที่เคยมีข่าวว่ากัมพูชาจะแบนละครไทย หรือจะตัดสัญญาณเน็ตอะไรแบบนี้
อืม อ๋อ ใช่ใช่จำได้
ค่ะ ก็เลยมีคำถามกลับไปว่า อ้าว ไหนว่าจะแบนแล้วทำไมยังดูละครไทยอยู่ล่ะ
อือฮึ
อะไรแบบนี้ก็กลายเป็นเหมือนสงครามย่อมๆบนโลกออนไลน์ไปเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้มันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกหยิบไปพูดในรายการข่าวตอนเช้า
รายการคุณสรยุทธใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสรยุทธสุทัศนจินดา คือแกก็ให้ความเห็นมาเหมือนกัน แต่เป็นเชิงที่เล่นที่จริงหน่อย
ค่ะ มุมมองคุณสรยุทธก็น่าสนใจนะคะ
ๆอืม
คือแกมองว่าการออกมาเคลมแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความพยายามสร้างกระแสให้เป็นไวรัลหรือเปล่า
อ่าฮะ สร้างกระแส
ใช่ค่ะ คือยิ่งดราม่าคนยิ่งพูดถึงละครก็อาจจะยิ่งดังอะไรทำนองนั้นค่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วคุณสรยุทธแกยังพูดติดตลกด้วยนะว่า ถ้าสมมติข้อกล่าวอ้างที่ว่าละครไทยเอาวัฒนธรรมเข้าไปใช้เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงนะ
ค่ะ
มันก็ยิ่งเหมือนเป็นการย้ำว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยดังมากๆจริง ๆ ในกัมพูชา
อ๋อ มองมุมกลับกันไปเลย
ใช่ครับ ถึงขนาดที่เขาต้องออกมาทวงสิทธิ์กันเลยทีเดียว แล้วก็มีแซวปิดท้ายขำๆนะครับว่า สิ่งเดียวที่ละครไทยยอมรับเต็มปากว่าเป็นของเขมรแท้ๆ ก็คือหมอผีเขมร
อืม การใช้มุกตลกของคุณสรยุทธนี่จริง ๆ ก็มองได้หลายมุมนะคะ
ครับ ยังไงบ้างครับ
คือในแง่หนึ่งมันก็อาจจะเป็นการพยายามลดความร้อนแรงของประเด็นลง เพราะมันก็ค่อนข้างอ่อนไหวทางวัฒนธรรมเนาะทำให้สถานการณ์มันดูเบาลง
อืม ครับ ลดความตึงเครียด
แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็เปิดประเด็นให้เราคิดต่อได้เหมือนกันว่า เอ๊ะ การใช้มุกตลกแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนความซับซ้อนของความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมที่มันแบบว่าทับซ้อนกันอยู่หรือเปล่า หรือมันอาจจะไปกระทบความรู้สึกของอีกฝ่ายได้เหมือนกัน
นั่นสิครับ การใช้มุกตลกกับเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้ บางทีก็อาจจะถูกมองว่าไม่ให้เกียรติ หรือว่ามองข้ามความกังวลจริง ๆ ของอีกฝั่งไปหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือนดาบสองคมเสมอนะคะ การสื่อสารในประเด็นที่มันเซนซิทีฟแบบนี้ โดยเฉพาะบนพื้นที่สาธารณะอย่างสื่อหรือโซเชียลมีเดีย มันต้องอาศัยความระมัดระวัง แล้วก็ความเข้าใจบริบทมากๆ
ครับผม
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจไปเลยว่า เราจะจัดการกับข้อโต้แย้งเรื่องความเป็นเจ้าของวัฒนธรรมบนโลกออนไลน์กันยังไงดี
สรุปแล้วนะครับสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยก็คือมีการกล่าวอ้างความเป็นเจ้าขององค์ประกอบทางวัฒนธรรม ในละครไทย2เรื่องเลย จากฝั่งชาวเน็ตกัมพูชา
ค่ะ
ซึ่งมันก็จุดชนวนให้เกิดการโต้เถียงกันค่อนข้างเผ็ดร้อนบนโลกโซเชียล และก็มีความเห็นจากสื่อใหญ่ อย่างคุณสรยุทธเข้ามาเพิ่มสีสันเพิ่มมุมมองที่แตกต่างออกไป
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เหมือนโยนคำถามใหญ่กลับมาให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับคำถามว่าอะไรครับ
ว่าไอ้ปรากฏการณ์การปะทะกันทางวัฒนธรรมบนโลกดิจิทัลแบบนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนในยุคปัจจุบันรับรู้ปกป้อง หรือแม้กระทั่งแบบว่าพยายามช่วงชิงมรดกทางวัฒนธรรมที่อาจจะมีการแบ่งปันหรือว่ามีความทับซ้อนกันมาตั้งแต่อดีต
อืม
มันเป็นเรื่องที่คงต้องหาคำตอบกันต่อไปอะค่ะ ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแบบนี้ละค่ะ